พี่น้องพี่น้องไปเบิ่งน้องแอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่แม่ เอฟ ซี ถามว่า เป็นไปได้บ่ความสัมพันธ์กับน้องเบส เบสคำสิงห์น่ะเป็นไปได้บ่ที่จะมากกว่าแฟนพะนะ ไปฟังเลาเว้า กับเลาเว้าถึงลูกเลาว่าลูกเลาตุ้งติ้งบ่มาดบ่แมน แต่เลาหาเงินเก่งไปฟังความคิดเลาดีเดะพี่น้อง แต่ว่าลุ้นลุ้นว่าเลาสิตอบว่าจั่งใดว่าความสัมพันธ์กับน้องเบสคำสิงห์นี่ พอจะพัฒนาจากเพื่อนได้บ่ไปฟังกันพี่น้อง
เขาเป็นเด้อนางเด้อพี่น้องเขาสิผิดนี่บ่ได้จีบเพื่อนบ่ได้ครับมันสิผิดกฎหมาย <laughs> อย่าฟ้าวหลายพี่น้อง ฝึกร้องเพลงนะบอส เดี๋ยววันนี้ต้องวันนี้ต้องไปหาร้องเพลงอีก เคมีตรงกัน ขอบคุณนะครับ เริ่มจากเพี้ยนนี่เลย จริงๆ อยากให้รีวิวนางไหมล่ะ นางเป็นคนใส่ใจ แล้วที่นางพูดเมื่อกี้ นางก็อาจจะสังเกตแหละ เวลาแบบไปกินข้าวกินอะไรสิคอยกะสิเห็นกับนางสินะพี่น้องหมายหมายความว่าแบบ เหมือนกับวันนี้นางแบบหน้ายืงสินะนางอย่างทิชชู่ แต่ว่าทิชชู่อยู่ใส่บุกอยู่ไกลแห้งคอยก็ลุกขึ้น ไปหยิบทิชชู่ให้นางนางก็เลยประทับใจ แต่ปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยยกไปค่อยไปปกติแล้วไม่ค่อยไปหยิบของให้คนหรอก ผมไม่ค่อยหยิบของให้คนเท่าไหร่ ทำถูกคนแล้ว ปกติก็ไม่ค่อยได้หยิบของให้ใคร แต่พรุ่งนี้นางบอก นัดกินข้าวอีก กับพี่เจนนี่ด้วยพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้กับพี่เจนนี่ด้วย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนัดทานข้าวพรุ่งนี้อีก โอ้ยหนออีกหนึ่งวัน อีกหนึ่งวันนะครับทานข้าวอีกหนึ่งวันนางน่ารักว่าน่ารักเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีมาก เพราะว่าไม่ว่าเป็นเหตุการณ์อะไรต่างๆนายโทรมานายจะโทรมาถามตลอด มีแฟนหรือยังตลอดคำถามแรกที่รับเวลาเจอหน้ากัน มีแฟนหรือยัง มีใครหรือยัง วันนี้นางมีถ่ายละคร นางเล่นกับพระเอกชื่อดังป่ะนางเล่นหนังกับพระเอกชื่อดัง ขอบคุณนะครับ น่ารัก พ่อแม่นางผมก็ผมเคยไปบ้าน เบสหลายครั้งแล้ว ผมหลับ วันนั้นไปกินไปกินอะไรบ้านเบสมาไปกินข้าวหรอก็เมากลับมา พ่อสมรักก็มาส่งอยู่บ้าน พ่อสมรักก็ขี่รถไปส่งผมอยู่บ้านผมก็หลับบนรถ นานมาแล้วเหรอวะ โดนแล้วเหรอวะ โดนเติบแล้ว กดติดตามไว้หน่อยนะครับ หกพันท่านกดติดตามผมไว้ยังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมากินข้าวกันกับ เบสคำสิงอีกก่อนกลับขอนแก่นพรุ่งนี้กลับช่วงเย็นๆ กลับช่วงแรงๆครับพี่น้อง หกพันท่านกดติดตามไว้หน่อยนะครับเวลาผมไลฟ์จะจะไม่พลาด แต่คืนนี้ผมก็มีนัดนะตามจริงผมก็มีนัดกับ เซเลบชื่อดัง รุ่นพ่อรุ่นแม่ดาราเพื่อนเอิญไป ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดติดตามไว้นะครับเวลาผมไลฟ์จะไม่พลาดการติดตามนะครับกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ หัวใจสองแสน นี่ไปบอกนางเด้อว่าผม รีวิวนาง น้าเมตาฮัก ไม่รู้ว่าสนิทกันแค่ไหนสนิทกันสนิทกันจนถึงขั้นอาบน้ำอยู่ก็รับโทรศัพท์ ผมโทรไปหาเบสคำสิงก็ อาบน้ำอยู่ก็ต้องหยุดอาบแล้วมารับโทรศัพท์แล้วก็ ในขณะที่อยู่ในห้องน้ำ ถึงขั้นนั้นล่ะสนิทกันถึงขั้นนั้นแหละ อาบน้ำอยู่ก็จะว่าได้ เอาผ้าขนหนูปีไปแล้วก็ รับโทรศัพท์ ถ้าถึงถ้าถามถึงเรื่องความสนิทนะครับ อาบน้ำอยู่ก็ต้องรับโทรศัพท์ วันนี้ผมมีงานครับวันนี้มีงานที่ เว้ยบอกไม่ได้ ชอบสีชอบสีฟ้า ยาดมหมดนะครับ อันนี้ขายดีมากตอนนี้หมดมาวันที่สิบ ยาดมผมมาวันที่สิบนะครับ สินค้าผมหมดช่วงนี้ รีวิว กลิ่นค่ะ กลิ่นยาดมผมหรอมันจะเป็นหอมสดชื่น
ครับ เรื่องเดียว
ยังล่ะ
เรื่องเดียว
กลิ่นผมคือจะหอมสดชื่นนะครับ จะไม่ค่อยแบบว่า ฉุน เป็นหอมแบบไม่เหมือนใคร อันดับแรกเลยเคยสดชื่นสดชื่นแล้วมันเป็นหอมไม่ได้หอมแบบกลิ่นสมุนไพรแต่หอมแบบ หอมแบบหอมอ่ะ คุณเคยได้ยินคำว่าหอมไหม หอมกับสมุนไพร มันจะคนละกลิ่นกับคำว่าสมุนไพร แต่ไม่มีไม่มีของขายนะครับขอโทษด้วยจริงๆไม่มีของขายหลังวันที่สิบนะครับของหมดนะครับ ของหมดนะครับ จะเดินทาง แม่ดมก่อนนอนสดชื่นหลับสบาย ซอยนี่เหมือนเคยมาเลยว่ะ
เรื่องนี้ มันเรื่องต้องต้องขับรถออกไป
น้องเบสใช่สปีกไหม หอมมากไม่ฉุน จดลิขสิทธิ์จะดมหรือยังวันนี้น้องบาสนะครับ น้องบาสไปจดลิขสิทธิ์ให้วันนี้ไปดำเนินการให้บอส น้องบาสไป จดลิขสิทธิ์ให้บอสบิ๊กวันนี้กับแม่แซม ยาดมจดแล้วจดลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นเครื่องหมายฉลากทางการค้า ถูกต้องตามกฎหมายลิขสิทธิ์อืม กดติดตามไว้หน่อยนะครับวันนี้มีไลฟ์สดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ไปบ้าน ดาราเศรษฐีหมื่นล้าน ให้ทายว่าใคร เพื่อนเพื่อนชวนไปกินข้าว บ้านดาราเศรษฐีหมื่นล้าน เพื่อนชวนไปกินข้าว เป็นผู้หญิงครับ เป็นดาราผู้หญิง เศรษฐีหมื่นล้านรอบนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบอกให้ผมไปหาด่วน บิ๊กมาหาพี่ประสั้น ผมไม่ต้องไปเนี่ย อืม เป็นดารา หมื่นล้าน สวย ออกแนว ไทยหรั่ง เขาบอกว่ามากินข้าวอยู่บ้านพี่ได้ไหม ผมก็อึ้งชวนไปรอบสอง รอบแรกติดใจก็ไดบุ๊ รอบแรกติดอกติดใจพี่ฮันฟินแลนด์พูดปากประแดกไหล เมาส์มอยเก่ง เมาส์มอยเก่งมาก อันนี้รอวันที่สิบนะครับรอวันที่สิบนะครับ บนโลกใบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งตัวเราเองเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีสติหรือเปล่า วันใดที่เราขาดสติ เราก็อาจจะไม่มีสติ บนโลกใบนี้ผมก็ยังผมก็ยังใช้คำเลยว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจีรังมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ มันอยู่ที่ใจ ใจเราถ้ามัน สบายใจถ้ามัน อยู่ที่ไหนแล้วสบายใจที่นั่นคือที่ของเรา อยู่ที่ไหนแล้วเขาเข้าใจเราในสิ่งที่เราเป็น เราเป็นอย่างเงี้ย คนนั้นเข้าใจเราแสดงว่าโอเคเขาเข้าใจเราแต่ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจเราคือมันไม่ใช่ที่มันมันไม่ใช่พื้นที่ของเราเนาะ มันคงไม่ใช่พื้นที่ของเราแต่วันวันนี้ถ้ามีคนบอกว่าเข้าใจเรารู้แล้วเราเป็นแบบไหนเราเป็นยังไงแล้วรับสิ่งที่เราเป็นได้เราเป็นบ้านะ เราเป็นป่วงนะเราเป็นสีสีมหาโพธิ์นะเราเป็นคนไม่เต็มนะเธอ บางวันเราก็ใส่วิกกันเถอะ <laughs> บางวันเราก็ต้องทำงานหาเงินเราทำได้ทุกอย่างนะเธอ เราอาจจะไม่มาดแมนเหมือนใครอื่นแต่ว่า เราจริงใจแน่นอน รักเดียวใจเดียวแน่นอนอันนี้พูดถึงว่าคนอื่นที่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย จุดประสงค์เรามัน เรามันเป็นคนใส่ใจทำงานอยู่แล้วเรา งานความจริงใจ ควบคุมตรงนี้ ก็ยังย้ำอยู่ว่าเราไม่ใช่คนรักมาดแมนไม่ใช่คนหล่อไม่ใช่คนโก้ไม่ใช่คนเท่แต่เราคือคนน่ารัก จบ เราคือคนน่ารักเพราะเราชมตัวเอง อ่ะ กลับบ้านครับ ผมจะกลับบ้าน ไปอาบน้ำคืนนี้มีนัด บ้านดาราหมื่นล้าน ปักผมไหมทุ่มหนึ่งใครจะรอดูผมบ้าง หนึ่งทุ่มใครจะรอชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่าไปหาใคร บ้านดาราหมื่นล้านรอบนี้ไปแบบไหนเนาะไปซอกซอยไหนเนาะ ว่าจากมาเท่หรอ ไม่ได้ว่าจากความจริงใจไม่ได้ว่าจากความซื่อสัตย์ไม่ได้ว่าจากความ รักหรอไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจาก ทำมาหากินหรอหรือยังไง วัดจากแค่รูปลักษณ์ภายนอกนี่หรอ ไม่รู้มันมันก็เลยถามหาว่าวัดวัดอะไรเนี่ยนะพี่
วัดเทพ
วัดจากอะไรทีนี้วัดเทพสอนยังไง
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่า วัดจากไหนความหล่อความมาดแมนแต่สำหรับเรา เราก็ทำงานนะเราก็เลี้ยงดู ได้หมด ดีด้วยซ้ำ เงินเยอะเงินน้อยก็ไม่ได้เกี่ยวกับมาดแมนหรือเกี่ยวยังไงหรือใช้ความยังไง แต่เราขยันนะเราหาเงินเก่งนะ เราหาเงินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะและที่สำคัญเงินเราเข้าธนาคารตลอดนะ อันนี้พอจะพอจะทดแทนความมาดแมนได้ไหม เราจะออกแนวตุ้งติ้งนะเธอเออถ้าพูดภาษาพูดภาษาชาวบ้านเราเป็นแนวตุ้งติ้ง ก็ว่าได้เราก็ยอมรับว่าออกตุ้งติ้งอยู่เราก็ตุ้งติ้ง เราก็เป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละ มันก็ไม่รู้จะพอได้หรือเปล่า แต่ยาดมเราไม่มีขายนะเธอ ไม่ต้องไปตามหานะ ไม่ไม่มีขายนะ <laughs> วันที่สิบ สิบกว่าเขาจะมีขาย ความรักแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับคนสองคนในเมื่อคนสองคนตกลงกันได้มันก็ตกลงกันได้แหละพี่น้องเออ แต่ว่าตกลงกันแล้วมันบอกคือตกลงนี่ที่ ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้เลย มันก็จะอีกแบบหนึ่ง กรมสมบัติอะไรนี่ เราก็เลยจะไปเสริมจมูกนิดหน่อยเพราะเราเผื่อเราจะมาดแมนมากขึ้น <laughs> เราอยากได้จมูกมัน พระเอกเกาหลีเราก็เลย หาเวลาว่างแต่เวลาว่างเราไม่มีเลยเราทำงานเนี่ยเธอ มันติดที่เราทำงานเยอะเราใส่ใจงานเยอะเราก็ไม่ค่อยได้ไปแบบว่า คือเราไม่ได้ใส่ อะไรอย่างอื่นเลยนอกจากงานเราอาจจะ ประมาณนั้นแหละ ไลฟ์พรุ่งนี้ก็รอนะ พรุ่งนี้ผม น่าจะน่าจะไลฟ์สดอยู่ครับ รอช่วง ไลฟ์เพื่อชอบไปกินข้าวกันครับพรุ่งนี้มีเบส คำสิงแล้วก็มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับนัดกันนัดกันพรุ่งนี้ นัดกันมื้ออื่นครับ โงเฮงดีแล้วจะกลับไปอาบน้ำก่อน